เอาละครับวันนี้น้องสาวหนุ่ยจะมาบอกข่าวดีในเรื่องของการปลดล็อกกัญชานะครับว่าจะเป็นเผื่อติดตามได้ในช่วงของ
ค่ะ แรงสะคิดสะกิดข่าวค่ะ
แหลงสักฮิตสกิดข่าวครับ
แรงสคิด สกิดข่าว ปลดล็อกกัญชากัญชงปลูกเสรีได้แล้วไม่ต้องขออนุญาตแต่ยังต้องจดแจ้งหากพบชายไม่ถูกต้องวัตถุประสงค์ผิดกฎหมายสามารถเพิกถอนได้เลยนะจ๊ะ
มหัศจรรย์กัญชาเกิดมาเพิ่งรู้ความจริง เมื่อก่อนรู้เพียงเป็นสิ่ง เสพติดและผิดกฎหมายใครมีไว้ในครอบครองเป็นต้อง
สวัสดีจ้าต้องบอกว่าสายเขียวเนี่ยเฮกันเป็นแถบหลังครม.เขาปลดล็อกกัญชากัญชงปลูกเสรีได้แล้วไม่ต้องขออนุญาตแต่ว่ายังต้องจดแจ้งซึ่งหลักวันนะก็เป็นวันแรกของการปลดล็อกกัญชากัญชงซึ่งคนที่ต้องการปลูกในนาก็สามารถปลูกได้โดยไม่ต้องขออนุญาตแต่ว่ายังต้องมีการจดแจ้งผ่านโมบายแอปพลิเคชันปลูกกันของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยารั่วอย.โดยตอนนี้นี่นะก็สามารถโหลดได้แล้วทั้งระบบ Android และก็ iOS อีกช่องทางก็คือสามารถจดแจ้งผ่านเว็บไซต์โปกัญชา ดอท เอฟ ดี เอ ดอท มอพอม ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยอย.เนี่ยนะเขาก็จะออกใบรับจดแจ้งอิเล็กทรอนิกส์ให้กับคนที่มาจดแจ้งเลยจ้า แต่ว่ายังมีส่วนที่ว่าต้องเคลียร์ให้ชัดถ้าหากพบการกระทำความผิดที่ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ก็สามารถถอนการจดแจ้งได้สำหรับการจดแจ้งปลูกเป็นการรักษาสิทธิ์ของผู้ปลูกก่อนที่พรบกัญชากัญชงจะประกาศบังคับใช้โดยให้แจ้งตามวัตถุประสงค์การปลูกก็คือเพื่อดูแลสุขภาพของตนเองและก็ใช้ในครัวเรือนเพื่อนำไปใช้ในการปรุงยาสำหรับผู้ป่วยเฉพาะรายของกรณีที่เป็นแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยประยุกต์หมอพื้นบ้านและก็ใช้ในเชิงพาณิชย์หรือว่าในทางอุตสาหกรรมได้นะจ๊ะสำหรับการผลิตแปรรูปส่วนอื่นๆของพืชกัญชากัญชงไม่ว่าจะเป็นในส่วนใบช่อดอกก้านรากไม่ต้องขออนุญาตยาเสพติดส่วนสารสกัดเนี่ยนะถ้าหากว่ามี ที เอช ซี เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าเป็นสารเสพติดนะจ๊ะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นไส้เขียวก็ต้องศึกษาให้ดีก่อนทำให้ถูกต้องเพราะว่าถ้าทำผิดขึ้นมาก็มีผลทางกฎหมายแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย
เข้าใจไหมนะแต่ประชาชน